สวัสวดีค่ะวันนี้ฝ้ายจะพาเพื่อนๆมาเล่นเซตทำขนมญี่ปุน่นไทยากิและอุดังโงะนะคะใดเซตนี้ที่เราจะได้ทำก็มีขนมปลาไทยากิดังโงะไดโฟกุรสตอร์เบอรี่แล้วก็รามเมะค่ะด้านหลังเขาก็จะมีบอกวิธีทำอย่างละเอียดนะคะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยฝ้ายก็แปลอ,ออกแค่จิตดเดียวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นเลยดีกว่า ออกมาแล้วรูปหน้าซองก็คือภาชนะที่เราจะไว้ใช้ใส่ขนมนะคะส่วนด้านหลังก็จะมีแม่พิมพ์เพิ่มเติมแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนิดหน่อยไปดูข้างในกันเลยค่ะเขาก็จะใส่ส่วนผสมมาในซองต่างๆนะคะให้เราเอาไปผสมเป็นวัตถุดิบในการทำขนมนั่นเอง ในเซตนี้เขาให้มาทั้งหมด6ซองค่ะแล้วก็มีแก้วเอาไว้ใส่น้ำรำมุเนะอุปกรณ์ก็มีช้อนแล้วก็ไม้เสียบดังโงะที่เราน่าจะสามารถเอาไว้ใช้คนได้ด้วยนะคะมีแม่พิมพ์ปลาไทากิสตอรอเบอรี่แล้วก็ช่องเอาไว้ใส่ส่วนผสมค่ะอันดับแรกป้าก็จะตัดภาชนะเอามาเตรียมไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ป้าจะตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆอ,อยากจะตัดให้จานออกมาเป็นชิ้นๆเลยก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะเสร็จแล้วค่ะจานน่ารักนรักสไตล์ญี่ปุ่นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปตัดชิ้นต่อไปกันเลยค่ะส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นพิมพ์ในการปั้นขนมนะคะเราก็แยกส่วนนี้ออกมาเลยค่ะ ได้แล้วเป็นพิมพ์ในการทําดังโงะแล้วก็ไดฟูกุนั่นเองค่ะแล้วก็ตัดอีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายแล้วอันนี้เราจะเอามาไว้ติดรอบแก้วรามูเนะแบบนี้นะคะค่อยๆตัดตามรอยประเลยค่ะระวังมือด้วยนะคะเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะต้องเอามาพันไว้รอบแก้วแบบนี้นะคะแล้วก็ติดด้วยสก็อตเทปค่ะนี่น่ารักเชียวต่อไปมาตัดแยกกล่องแม่พิมพ์เป็นสองส่วนค่ะจะได้สะดวกในการทำขั้นตอนต่อๆไปนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมเพิ่มเข้ามาก็คือน้ำเปล่าค่ะเป็นน้ำดื่มนะคะแล้วเราก็ใช้ช้อนที่เขาให้มาตักน้ำเปล่าใส่ช่องแม่พิมพ์สตรอเบอรี่ห่ช้อนค่ะมาทำสตรอเบอรี่กันเลยด้วยซองนี้นะคะป้ายจะตัดตรงมุมแบบนี้เวลาเทจะได้ไม่กระจายค่ะแล้วก็ใช้เจ้าแท่งที่เขาให้มาคนๆๆๆๆให้เข้ากันเลยค่ะ แต่แล้วเราจะทิ้งไว้มันก็จะค่อยๆเกาะตัวกันแข็งตัวเป็นบุนสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะต่อไปเราจะมาทําเนื้อแป้งโมจิกันนะคะโดยเติมน้ําใส่พิมพ์ประมาณเท่าเส้นนี้ค่ะแล้วก็ใช้ซองสีฟ้านี่เลยโมจิโนโมโตะค่ะตัวนี้กลิ่นมันจะเหมือนแป้งข้าวเหนียวเลยค่ะคนให้มันเข้ากันกับน้ำเป็นเนื้อเดียวเลยค่ะ มันก็จะเริ่มเป็นก้อนเหมือนแป้งข้าวเหนียวนะคะแบบแป้งโมจินั่นเองนี่จนมันเป็นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะเอาออกมานวดสักหน่อยแต่มันจะติดมือน,นิดนึงนะคะก่อนทำอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะไม่อย่างนั้นนะแป้งดำปีแน่นอนค่ะแล้วเราก็แบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันค่ะอารมณ์เหมือนกับกำลังปั้นข้าวเหนียวกินกับส้มตําอยู่เลย ก้อนแรกเราก็จะป,ปั้นให้เป็นแนวยาวๆนะคะแล้วก็ลงมาท่าแบบนี้ให้ได้พอดีแบบพิมพ์ค่ะจากนั้นเราก็ค่อยๆกดให้มันแผ่เต็มพิมพ์สีชมพูอ่อนเลยค่ะส่วนเจ้าก้อนนี้เราจะมาแบ่งเป็น3ส่วนค่ะลูกดังหนกของเรานั่นเองแล้วก็เอามาปั้นให้เป็นวงกลมค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนเราจะมาทำปลาไทยากิกันเติมน้ำเท่าขีดนี้เหมือนเดิมนะคะซองนี้เลยค่ะไทยากิแล้วก็อะไรสักอย่างหนึง่งอ่านไม่ออกคนให้เข้ากันเหมือนเดิมเลยค่ะกลิ่นจะคล้ายๆกับพวกนมผงประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็มาตักใส่แม่พิมพ์กันเลยแบ่งใส่เท่าๆกันนะคะใช้ช้อนเกลี่ยๆหน่อยนึงให้มันเต็มๆพิมพ์ที่หลังกล่องเขาบอกว่าให้เคาะๆประมาณ10ครั้งนะคะเท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมนับเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟกันเลยเห็นเขาว่าถ้าเป็นถาดหมุนให้เอาวางไว้ตรงขอบขอบ ถ้าไฟ500วัตต์ใช้เวลา40วิถ้าไฟ600วัตต์ใช้เวลา30วิค่ะเรื่องอบนี่ไฟก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะไม่รู้มันจองว่าเป็นยังไงเหมือนกันเดี๋ยวรอดูค่ะออกมาแล้วปลาทายากิตัวพองเลยไฟจะตัดแยกพิมพ์อันนี้ออกนะคะจะได้ใช้สะดวกสะดวกขอเอาตัวนี้ไปล้างแป๊บหนึ่งมาแล้วค่ะเราจะมาผสมช็อกโกแลตกันใส่น้ำเปล่า2ช้อนนะคะ ใช้เจ้าซองนี้เลยค่ะเป็นช็อกโกแลตครีมคนให้เข้ากันเลยค่ะให้ผงละลายให้หมดนะคะจนเราไม่รู้สึกว่ามันมีเกล็ดๆอยู่ก็จะได้ช็อกโกแลตเนื้อเนียนๆแบบนี้ค่ะต่อไปถึงคิวเจ้าตัวนี้แล้วสตรอบเบอรี่เราเซ็ตตัวแล้วนะคะก็เจ้าออกมาเลยค่ะเป็นเยลลี่สตรอเบอรี่นะคะมีตุ่มๆด้วย แล้วก็ตักครีมช็อกโกแลตมาประมาณสักไม่เต็มช้อนมากอะค่ะเอามาใส่เป็นไส้ข้างในของขนมไดฟุกุจากนั้นเอาสตอรอเบอรี่โปะเข้าไปเลยค่ะจึ๊บกดลงใส่ช็อกโกแลตนิดหน่อยแล้วก็แกะแป้งทั้งสองด้านเอามาห่อเลยค่ะส่วนข้างบนเราจะบีบเบาๆให้มันติดกันค่ะ เสร็จแล้วคะ่ะไดฟุกุสตรอเบอรีร่ช็อกโกแลตครีมเอาไปเสิร์ฟก่อนเลยมาแกะปลาไายากิกันดีกว่าลุ้นมากๆเลยนะคะว้าวเกล็ดหายไปนิดหน่อยนะคะไม่ค่อยนิดหน่อยเท่าไหร่แต่มันก็ยังดูเป็นปลาอยู่นะเเอาครีมช็อกโกแลตที่เหลือทาไปเป็นไส้ตรงกลางเลยคะ่ะแล้วก็ประกบเลยบีบนิดนึงมันจะได้ติดกัน ต่อไปมาเสียบดังโงกกันค่ะค่อยๆดันเข้าไปนะคะเดี๋ยวก้อนแป้งมันจะเละเหมือนลูกชิ้นหมูเลยเราจะมาทำซอสราดดังโงกกันค่ะตักน้ำสองช้อนใส่แม่พิมพ์ตัวไหนก็ได้นะคะซองสีม่วงตัวนี้นะคะเซตนี้เขาให้มิตราชิดังโงกมานะคะ ฉะนั้นซอสร,ราดก็คือน้ำเชื่อมรถโชยุค่ะจะมีกลิ่นออกเค็มๆนิดนึงคนจนมันละลายหมดนะคะแล้วก็เอามาราดลงบนดังโง่น้อยดุกดิ๊กของเราวางลงไปจานก็เป็นรูปกลีดดอกซากุระน่ารักมากๆเลยค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลือชิ้นสุดท้าย จักน้ำใส่แก้วจนเกือบเต็มเลยนะคะเครื่องดื่มของเราในเซตนี้คือรามเนะอารมณ์น่าจะประมาณน,น้ำมะนาวโซดาค่ะอเทปุ๊บก็ฟูกมาปั๊บเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาคนนิดนึงให้มันเข้ากันนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเซตขนมหวานของเรา ใต้ขออนุญาตลองชิมเลยแล้วกันนะคะเจ้านี่ก่อนเลยดังโง่ค่ะเหมือนจริงมากๆเลยรสชาติแบบแป้งข้าวเหนียวปกตินะคะจะจืดๆหน่อยแต่จะมีสีสันรตรงซอสมิตราชินี่แหละคะ่ะที่มาเพิ่มความหวานอมเค็มนิดนึงต่อไปเป็นคิวของเจ้าปลาทายากิค่ะรสชาติเหมือนแป้งเค้กทั่วไป ส่วนเจ้าตัวช็อกโ,โกแลตเนี่ยสำหรับฝ้ายแล้วนะคะอาจจะหวานไปนิดนึงมาชิมไดฟุกุก,กันดีกว่าค่ะอืมฝ้ายชอบชิ้นนี้ที่สุดในเซตเลยค่ะแป้งมันออกจะจืดหน่อยแต่ว่าช็อกโ,โกแลตก็จะมีความหอมหวานแล้วก็มีเจ้าเยลลิสสตรอเบอรี่นี่แหละค่ะที่มาตัดไม่ให้มันเลี่ยนเกินไปมาชิมรามูเนะกัน เบียรซ่าอร่อยดีค่ะช่วยเบรกความหวานไว้ได้ดีเลยทีเดียวสำหรับที่เราทานขนมมาเมื่อกี้ขอทานดังโงกอีกสักชิ้นแล้วกันนะคะจริงๆมันก็อร่อยนะคะแต่ว่าพอทานชิ้นที่2องเราก็เลี่ยนเลยอะต้องใช้รามเมะช่วยหมดแล้วเสร็จแล้วค่ะเมื่อขนมง่ายๆจากเซตทำขนมของเล่นญี่ปุ่นเซตนี้ไฟซื้อมาจากร้านดโซนะคะ แต่อาจจะมีขายแค่บางสาขาเท่านั้นค่ะหรือไม่ก็ร้านขนมที่เขานําขนมเข้ามาจากต่างประเทศมาขายค่ะก็น่าจะพอมีอยู่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้ฝ้ายได้นะคะหรือว่าถ้ามีคำแนะนำติชมยังไงก็สามารถบอกไว้ได้เลยค่ะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆก,ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย